ครับเพื่อนๆ วันนี้ปู่พามาดูไผ่อีกตัวหนึ่งนะครับ ไผ่อีกตัวที่น่า ปลูกน่าขยายพันธุ์ ตอนนี้ปู่มีกอเดียวนะครับ แต่ว่าไผ่เลี้ยงก็ไม่ใช่ แต่ใบเหมือนไผ่เลี้ยงมากนะครับ ตัวนี้นะครับ ข้อจะ โปโปนะครับ ข้อจะโปโป นี่นะครับ ข้อเก่าก็จะโปไม่ใช่โปแต่ข้อใหม่นะครับ ข้อจะโปโป และลำตรงสวยมากนะครับ ไผ่ตัวนี้ ตัวนี้คือลำเก่านะครับลำเก่าที่ปลูกมาปลูกนะครับ นี่นะครับ ลำตรงสวยมากนะครับนี่นะครับ นี่ ลำเก่า ปู่ตัด ไปแล้วนะครับลำเก่ามีอยู่สองลำนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ลำตรง ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรครับ ต้องปรึกษาย่าก่อน หรือท่านผู้รู้ว่ารู้ว่าเป็นไผ่อะไร บอกหน่อยครับแนะนำปู่หน่อย ถ้าไม่รู้ควรตั้งชื่ออะไรดีครับ ไผ่ตัวนี้ ครับให้ชมกันแค่นี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆทุกท่านครับ วันนี้พาย่ามาขุดไผ่ข้างบ้านนี่แหละครับ ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ